มาตกปลาอีกแล้วครับ เหยื่อปลาไหลนะครับ เครื่องบินก็บินฟิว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 โดดร่มกันใหญ่ โน่นดูข้างบนโน่น โน่น โน่น โอ้ย โอ้ยเพียบเลย อยู่ข้างบนหัว อยู่บนหัว ห้าล่มนะครับห้าร่ม หมู่ที่ 4 ตำบลชากระพงครับอำเภอแกลงจังหวัดระยอง หลังบ้านผมก็มีเครื่องบินนะครับ โอ้ ลำนู้นไปเร็วมาก ดิ่งวูด โอ้ลำนู้นลงเร็วมากปื๊ด ลงไปแล้วครับ ลงเร็วมาก
เจอทางเข้าสนามบินแล้ว
เข้าได้เหรอ
ไม่ล็อกเลย
เหรอ มีที่ตกปลาไหม
ทางเข้า
เหรอ มีที่ตกปลาไหม เครื่องบินมันลงมายังอ่ะ
ยังเลย
เหรอ โอ้ นั่นมันล่ม นั่นมันล่ม เครื่องบินยังไม่ลง สองลำนั้นอึดมากไม่ยอมลงฮะเล่นลม อ้าวได้ยินเครื่องบินมาไกลๆแล้ว เตรียมตัว เดี๋ยวให้ชม มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับท่านผู้ชม นู่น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 ใครเห็นบ้าง ดิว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  มาแล้วครับ เอาแล้วครับ ลงให้ดีเด้ออย่าไปชนคนโดดเด้อ เอาละครับ ต่ำลงมาเรื่อย ลงแล้วครับ โอ้ ร่มยังอยู่นู่นเลย เครื่องบินมาแล้ว ร่มยังไม่ลง มองไม่เห็นแล้วต้นไม้บัง นี่ครับ เหยื่อปลา ใช้เหยื่อปลาไหลนะฮะ ตกปลาชะโด ได้ไม่ได้เดี๋ยวมาลุ้นกัน วันนี้จบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ